สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของใจของเราเนี่ยเขาบอกว่า ปากเราพูดยังไงเนี่ยแสดงว่าใจของเราเนี่ยคิดอย่างนั้น นะครับ ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เขาได้ย้ายบ้านมาอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนชุมชนที่คนฐานะแบบต่ำต้อยนิดหน่อยนะครับ แล้วข้างบ้านของหญิงสาวคนนี้เนี่ย ก็ เป็นครอบครัวหนึ่งที่ดูเหมือนแบบ ยากจนมากนะ ดูจากสภาพแล้ว นะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะก็ปรากฏว่าไฟ ในบ้านเนี่ย ของหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็ได้ดับลง นะ หญิงสาวคนนี้ก็ได้จุดเทียนเนาะในขณะที่จุดเทียนอยู่เนี่ยก็มีเสียงเคาะนะเคาะ นะพอเสียงเคาะประตูเนี่ยนะ หญิงสาวคนนี้ก็เดินไปที่ประตูแล้วก็เปิดประตูแล้วก็มองเอ้ย นี่มันเด็กไอ้เด็กยากจนที่มันอยู่ข้างบ้านเราเนี่ย มันจะมาขออะไรเนี่ยนะเด็กคนนี้ก็บอกว่าคุณน้าครับ บ้านคุณน้ามีเทียนไหมครับ นะหญิงสาวคนนี้คิดในใจ ฉันว่าแล้วแกเนี่ยต้องมาขอเทียนจากบ้านฉันแน่นอน
โอ้
เพื่อนะหญิงสาวคนนี้ก็ เพื่อตัดรำคาญอ่ะเดี๋ยวมันจะมายุ่งวุ่นวายต่อไปนะหญิงสาวคนนี้บอกว่าไม่มี นะ พร้อมกับกำลังจะปิดประตู เนาะในขณะที่กำลังปิดประตูเนี่ยก็เห็นรอยยิ้มของเด็กคนนั้น นะเด็กคนนั้นก็ยิ้มนะยิ้มแล้วก็มองหน้าผู้หญิงคนนี้ พร้อมกับเอามือเนี่ย ล้วงเข้าไปในเสื้อ แล้วก็หยิบเทียนออกมาสองแท่ง แล้วก็พูดบอกว่า แน่ผมว่าแล้วบ้านคุณน้าต้องไม่มีเทียน เนี่ยแม่ผมให้เอาเทียนมาให้คุณน้า จะได้ ไฟดับอย่างเงี้ยมันจะมืดครับผมก็เลยเอาเทียนมาให้คุณน้า หญิงสาวคนนี้ได้ยินปุ๊บ โหอึ้งเลย เฮ้ย โหสิ่งที่เราคิด และคำพูดที่เราพูดไป โหมันแย่มากเลย นะก็กลับมาถึงพระคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมสุภาษิตเนี่ยบทที่4ข้อที่23บอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจหลายครั้งเรามีคำพูดบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้ระวังสิ่งที่เราคิดแล้วก็พูดพูดพูดออกมาหรือเนี่ยอย่างหญิงสาวคนนี้คือตัดความรำคาญ แต่ กลายเป็นตัดสินเด็กคนนั้นไป นะเป็นสิ่งที่ โอ้โหบางอย่างเนาะถ้าใจนั้นดังนั้นเนี่ยพระคำของพระเจ้าจึงบอกให้เราระวังสิ่งที่ อยู่ในใจของเรานะสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตของเรา นะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ก็ขอพระเจ้าที่จะนำ เราทั้งหลายที่สิ่งที่ออกมาจากใจจะเป็นสิ่งที่ดีและนำความคิดเรามาสู่สิ่งที่ดีด้วยนะครับก็พบกันใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ